S สองแปดศูนย์ ครับผม บอดี้เดิมสวยครับ รถไม่มีชนฮะ มีรอยขีดข่วนบ้างครับผม ครับ ภายในจะต้องมีเก็บงานด้วยนะครับผม ปุ่มนี่ฮะ บางทีมันบุ๋มลงไป มันก็ต้องดัน คอยดันขึ้นมาตลอด แล้วก็เก๊ะหน้า เก๊ะหน้าเหมือนมันไม่กดล็อก ครับผม กรอบกระจกฮะ กรอบแตก ทัดเครื่อง เปิดแอร์ เครื่องเกียร์ดีครับผม รับประกันว่าเครื่องเกียร์ดี ตำหนิมีโดนสีตรงนี้ขอนไม้ฮะ ยางสภาพ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม แอร์เย็น เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีครับ คันนี้ผมรับประกัน อันนี้เป็นเบาะหลังปรับได้ด้วยนะครับ ประตูดูด ทะเบียนเป็นเลขนี้นะครับ พอดียังไม่ได้เปลี่ยนป้าย บอดี้สวยฮะ เออ แล้วก็มีนี่ กรอบแอร์ กรอบแอร์แตก นี่ แต่แอร์เออเย็นฉ่ำ ปรับเบาะได้ อันนี้ต้องไปหยอดกาวด้วยครับ มันโยกโยกแล้ว นี่เบาะ ปรับเอน ปรับตั้งได้ ภาษีหมดพฤษภาหกห้าครับ รถนี้ผมผมใช้งานเองฮะ สภาพก็ประมาณนี้ครับ การเก็บงานก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเครื่องเกียร์ ช่วงล่างตามที่ผมรายงานไม่ตรงนี่ผมคืนเงินให้ แล้วผมแถมให้ด้วยครับ ค่าเสียเวลา ยางโอเคครับ ปีอะไรอันนี้ ปีหนึ่งแปด แต่ดอกเยอะครับ ปีกนงปีกนกใหม่ อืมแล้วกระจกนี่ครับ มีรอย แอร์เออเย็นครับ เย็นฉ่ำ เครื่องเสียงก็ใช้ได้ แน่นครับ ดอกอยู่ข้างหลัง ความร้อนทุกอย่างปกตินะครับ ผมเพิ่มเติมหน่อยครับผม กระจกปรับไฟฟ้าเนี่ย บางทีมันจะปรับได้มั่งไม่ได้บ้างครับ ตัวปรับซ้ายขวา กระจกขึ้นลงหมดครับผม ใช้ได้หมด ซ้ายขวากระจกสี่บานใช้ได้ครับผม หัวหมอนพับเก็บได้ เบาะ เบาะคนนั่ง เป็นที่สวิตช์นะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้